ขึ้นนำเดียวเลยครับพาโยตกลับมาครับทางด้านของเตรียมน้อมหักข้ออ้าวโอ้โหเรียบร้อยเลยครับจังหวะมาแล้วบอลไปฉลับครับ4ครับ อภิวัตรจากสถานนะครับ14เป็นนวัฒน์บุญห่อครับขออภัยของเตรียมน้อมนะครับนัดหน้าครับสนามที่8จะไปกันที่ภูเตียนันของราชนาวีครับปาดมาเรียบร้อยครับ2-0ครับ เป็นทัดพงศ์นะครับ เตรียมน้อมครับสิงห์ปาจากครับ ดูภาพช้าทำชิ่งกันมาแล้วก็ แปรสวนเข้าไปเสาสองครับ ทัดพงศ์ครับ ขอบอลอยู่ตรงกลางครับ ออกมาริมเส้นอนาวินโอ้โหทำชิ่งกันมาอนาวินดึงครึ่งหลบมาแล้วโอ้โหสุดๆเลยครับอนาวินโอ้โหดึงจังหวะ หลบมาริมเส้นแล้วจ่ายให้เพื่อนแปลง่ายๆเข้าไปครับโอ้โหดูครับช้าครับนี่ครับ อนาวินดึงครึงล้อมาริมเส้นแล้ว จ่ายมาให้กับทางด้านของภัทรวัฒน์ ต้องดูประตูบวก ประตูได้เสียนะครับมาอีกครั้งครับโอ้โห4-0วันนี้คมจริงๆครับมาแล้วได้ครับภูเมฆนะครับ นี่ครับดูภาพช้าครับ แต่แล้วจิ้มไปเสาสองครับ มาใหม่ครับตีบอลเคลื่อนที่กันอยู่ครับพยายามจะ ตีเพื่อเจาะเกมรับของ สวนกุหลาบครับและจังหวะนี้ยิงแล้วก็เป็นประตูที่5ครับ อดิศรทีมเกี้ยงครับกัปตันทีม นี่ครับดูภาพช้าเหมือนจะฉลับหรือจะทัดนะครับ นี่ครับไป ทัดทางด้านของวันชนะชัยนะครับเรืองบุภา ลุ้นจากโซนหนีตกชั้นนะครับจ่ายไหลมาครับทางด้านของสุกุหลาบจิรประวัติ หลุดมาแล้วจิ้มสวนมาแล้วครับประตูแรกครับของสวนกุหลาบจิรประวัติครับ จิ้มสวนผู้รักษาประตูเข้าไปครับ นันทพงษ์ไทย พิพัฒน์กุลนะครับ อันนี้ครับจิ้มไปเสาสองนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเลือกยิงหรือว่าเลือกจ่ายนะครับ โอ้โหยิงเข้าไปเลยครับ เป็นประตูที่6ครับอดิศรทีมเกี้ยงครับ1ครับ อดิศรทีมเกี้ยงและทีมเกี้ยงและเป็นประตูที่2กับตัวเองครับ นี่ครับภาพช้าจังหวะที่ อ่างทองก็ลุ้นผลของคู่นี้อยู่แล้วดักได้มาดูว่าประตูที่2มาไหมครับยกมาโอ้โหนี่แหละครับสวนกุหลาบรอดักจังหวะแบบนี้อยู่เลยครับ ยกง่ายๆเข้าไปครับแล้วแม่นด้วยนะครับไล่มาแล้วครับดูภาพช้าครับ นี่ครับยกแบบเหนือข้ามไปเลยครับ
เอาละค่ะตอนนี้อยู่กับโค้ชของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการนะคะโค้ชสถานการณ์ณตอนนี้
ครับเราก็3แต้มได้นะครับ แต่ลูกได้เสียเรายังเป็นรองนะครับ ในการลุ้นเข้ารอบ ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยกะว่านัดนี้เอาแบบปลอดภัยต้องยิงกี่ลูก
ก็ที่ตั้งไว้ก็คือประมาณ8ลูกครับ8ลูกแล้วก็ต้องไปลุ้นผลอีก2นัด ครับ
แล้วเดี๋ยวอีก2นัดเนี่ยเราจะต้องเจอกับทีมที่ต้องตัดแต้มกันเองเพราะว่าทั้งอ่างทอง
ครับ
กับปทุมนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือ2ทีมที่จะลุ้นเข้า Final Four ด้วยเหมือนกัน
ครับผม
โอ้คิดว่าหนักเกมไหน
หนักทั้งคู่ครับ
<laughs> ทั้งคู่เลย
หนักทั้งคู่
เบียดกันเลย
ใช่ครับ
โอ้มันจะต้องมีคนได้ไปและคนที่ไม่ได้ไปแน่ๆสำหรับนัดที่เหลือ
ครับผม ใช่ครับ
นะคะนัดต่อไปเราเล่นในบ้านแล้ว
ครับ
เป็นถึงคราวเราเป็นเจ้าภาพแล้ว
ครับ
อยากจะเชิญชวนแฟนคลับแถวละแวกนั้นมาเชียร์หน่อยไหมคะ
ครับผมก็เชิญ แฟนๆนะครับเตรียมน้อมสมุทรปราการนะครับผู้ปกครองศิษย์เก่านะครับถ้าว่างๆแถวนั้นก็คือเราแข่งที่ภูติอนันต์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มาช่วยให้กำลังใจสิงห์ป่าจากของเราด้วยนะครับ
สิงห์ป่าจากโอ้ชอบจริงๆเลยนะคะเอาเป็นกำลังใจให้กับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการด้วยนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ